สบายดียินดีเข้าสู่ช่อง Sao Phim channel ตอนนี้พิมก็มาตักบาตรอยู่เพื่อนบุญขึ้นบ้านใหม่เนาะ ได้พ้อกันอยู่ในเลย โอเค มาซ่าอีกหน้อยนึง ขัดตักบาตร ทางหลังหัวกอง เขาขึ้นมาทางหลังเลยเนาะเขามาสาสากะยามา โอเคไปพ้อกันทางในเลยทุกคน
อันนี้ของแฮปปี้นั่งนั่งนี่นั่งนี่
อันนี้เขาก็เข้ามาฮอดแล้วเนาะ
เด้ของข่อยตัวน้อย
เพิ่นกำลังกาเกียม
ตัวนั้นให้แม่แฮปปี้ซะตัวนั้น
เข้าแน่ง
เอาตัวนี้ของข่อยนี่นะมันมีซื้ออยู่หรอตัวนั้นตัวน้อยก็ได้ เออ
อ้าตัวเทือทั้งอีปีสิตาย
โอ้พอนี่
เพิ่นตายโอ้หลายคนปีสิตาย
อันนั้นทางเฮือนครัวเพิ่นกำลังอันนั้น
สาโลยะถาพันตาสาธุสาธุผู้ข้าขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย
เป็นเรื่องเป็นราว
อาณาจักรคงเขตบ้านเรือนลูกศิษย์ของเรา
ก็ยาเพิ่นแหละขอแต่ว่าเพิ่น
ผู้ข้าทั้งหลายขออัญเชิญลงมาไหว้ฝ่ารับศีลกับผู้ข้าทั้งหลายในทุกราชองค์และก็ข้าเถ
ไล่แล้วเต็มแล้วมันสิเหี่ย
ิน
อย่ามันเหี่ยอย่ามันหล่น
อันตักบาตรนะอันตักบาตรนะมีแล้วบ่
มีแล้วมีแล้วเอามา
อิ มินาสังกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
มาตั้งสิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาลันตะเรสังววิตุงวะพุทเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติ กายเยนะวจานวเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสังปุญญังเอตังโลกัสสาติ กายเยนะวจานวเจตสวาธัมเมกุกมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะสังเฆ อุตาสวันทามิปันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเนสุ วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
เจริญพรทุกคนเด้อต่อไปฟังกันเคารพกันได้รับศีลพร้อมเพรียงกันเด้อเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โกยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกปีก็ปีก็เพื่อน ก็ใจก็วันก็หายก็น้ำดับไฟอภิวันใจเกสัพพะทานังสัพพะราคังภวันตุเต ราคันโตสุราคันโต รัสมิงพระพุทธคุณังตักสินรัสมิงพระธรรมเมตังตักสินรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพยาวิวันสัยเยสัพพทุสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไร ตัวโนสัพพเคราะห์ตัวนายสัพพเคราะห์ตัวเดือนก็ปีก็ปีก็ให้เคลื่อนสังเดือนก็ให้กลายก็วันก็ให้หายเมื่อน้ำดับไปอภิวันสัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต ราคันโตสุราคันโต รัสมิงพระพุทธคุณังวรเดรัสมิงพระธัมเมตังวรเดรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพย วิวันใจเยสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีขอวันก็เดือนก็ปีก็ปีก็ให้เคลื่อนก็เดือนก็ให้กลายก็วันก็ให้หายก็น้ำดับไปอภิวันใจเยสัพพะทานังคุณังปาติมรัสมิงพระธรรมเมตังปาติมรัสมิงพระสังฆานังโลกาโลกาพยังวิวันใจเยสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีขอวันก็เดือนก็ปีก็กลายเป็นดีขอวันก็เดือนก็ปีก็ปีก็ให้เคลื่อนก็เดือนก็ให้กลายก็วันก็ให้หายมานำดับไปอภิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต
ไอ้กองไทยทั้งหลังหวยแล้ว
รักกันตุสุรากันตุอิสานัสมิอุทานัสมิงพระพุทธคุณังอุทานัสมิงพระธรรมเมตังอุทานัสมิงพระสังฆานังทุกขาโลกาพยาวิวันใจเยสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์
อ้าวคนยังยังหลายอยู่เลยนี่
สัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดี
โอ้ไม่ตู้ให้เด้
เดือนก็ปีก็ปีก็ให้เคลื่อนก็เดือนก็ให้กลายก็วันก็ให้หายมันน้ำดับไปอภิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต รักขันตุสุราคันตุอิสานัสมิพระพุทธคุณังอิสานัสมิพระธรรมเมตังอิสานัสมิพระสังฆานังทุกขาโลกาพยาวิวัน
นี่นี่เอาไปนี่ลูก
สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีก็วันก็เดือนก็ปีก็ปีก็ให้เคลื่อนก็เดือนก็ให้กลายก็วันก็ให้หายก็น้ำดับไปอภิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะสังฆังภวันตุเต รักขันตุสุราคันตุ
ไปอีกนึง
ไปอีกพระพุทธคุณังตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีก็วันก็เดือนก็ปีก็ปีก็ให้เคลื่อนก็เดือนก็ให้กลายก็วันก็ให้หายมาน้ำดับไปอภิวันใจเยสัพพะทานั สัพพะลาปังภวันตุเต ราคันโตสุราคันโต ตั้งแต่ที่ประสิทธิจะมาเป็นกำแพงแก้วตั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมรอบครอบครอบตัวนันตาเสมนาเกเตสมันตา สนะสตสหัสสาเน สมริเกเต ราคันโตสุราคันโต มงคลจักรวาลตั้งแปดเทประสิทธิจะมาเป็นกำแพงแก้วตั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมรอบครอบครอบตัวนันตารา เสมานาเกเตสมันตาตตเสมานาเกเตสมันตาตตโยสนะตตสหัสสานิสังกัสสะ
สาวขา
เกเต ราคันโตสุราคันโต
ใส่บาตรตัก ใส่ บาตรบุญขึ้นเฮือนใหม่ จันพรเนาะเจ้าของเฮือนเพิ่นก็นั่งข้างหลังสาวถาน่ะเนาะ
สัจวัสเสนะสุติเตโหตุสัพพะตาริกัสมิสมัยเยอโรโมคลานันจักสปะเกลาเนตุเกเตปิสวะโพสังเกสัตตันติสานิติจตังอภินันติสัพพะโลกโมจิสุตังตังเอเตนะสัจวัสเสนะสุติเตโหตุสัจจังปัจจตัมมะพุทธังติตังเอเตนะสัจวัส
มาเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังพับ อันนี้นี่พับแบบมืออาชีพ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ สงสัยเพิ่นซินแล้วนี่ออกงานดุนี่ โอ้ยงามคือผู้พับเลย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าพับอีหยังนี่
พับเงินบานนะ
กะละบ่แม่นบ่ได้เอิ้นกับละพึกเด้เนาะ แหมผู้สาว อันนี้ก็คล่องแคล่วเนาะ
โอ้ย ครั้งแรก ครั้งแรกก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ
นี่
เอาเอื้อย <laughs> เป็นตาตา อันนี้เอื้อยคอยเฮ็ด
โอ้
เอาเอาเอาไหมเอาไหม
ข่อยผู้แรกแล้วข่อยสิเก็บได้นี่ตัวนี้
สองสองเหรียญอยู่น้ำกันได้เลย
ใส่มันคนปาก มันคนปาก
โอเคโอเค
โอ้หวานจังดีนะ
วานไกลๆเด้ วานไม่ฮอดทางหลังเด้ ม่วนตอนนี้แหละเนาะ อาจารย์เอาอีกอาจารย์ เพิ่นม่วนอาจารย์เพิ่นก็มัก ม่วนเด้อาจารย์ อาจารย์เพิ่นก็มาแต่เทนเนสซี เออ
เอาแล้วโยนใส่จอบเลยแล้วคันแม่นนี่มา
ดึกมาใส่หัวเนี่ยอาจารย์
โอ้ยกันจะเป็นยอมแต่น้อยเห็นอยู่ได้เงิน
โอ้ยดึกกับบ่ฮอดบ่ฮอดทางฟังทางโอ้ยไปฮะโอ้ย
ยาปมจริยานุกายะเยเตโพลานันจะเวทนาปฏิหังคามินาวันจะเวทนานาอุปติสามิยาตระจะเมภวิสติอนวัสตจะปัสสุยาโลจาติ
เดี๋ยวเรามากินไปเด้อครูบาอาจารย์สันแล้ว
เปิดซันแล้วแล้วนี่นะ มีแต่แนวไปตัดแซ่บๆ กินข้าวก่อนเด้อทุกคนมาได้กินข้าวเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเข้ามาเข้ามา
เอาปลาเอาหลด
ถ้วยขนมนี่เขาก็
มีแต่แนวแซ่บๆกินกิน ขอบใจขอบใจค่ะ
ขอบใจเด้อป้าเอ้ย แซ่บทุกคน ข้าวเหนียว ก้อยไก่
แม่นแบบเอียง
โอ้ แซ่บเอาไว้
ทำรถจะเราบอกมันแน่แต่เราบอกตั้งตั้งดู
ต้มเผ็ดมันบ่เผ็ด เป็นมันบ่เผ็ด
ก้อยไก่มากินก้อยไก่
เดียว ข้าวปลาเบียง
โอเคทุกคนกินข้าวกันเด้อ ผูกแขนเจ้าของเพื่อนแล้วเนาะ
เอาเงินมาให้เนี่ย
ใส่ไปลอยเด้อ
ไม่แก้วใส่ตัวไข่แน่กูบาทคนบาน
เจ้าของเพื่อน
เก็บได้แม่แก้ว
ไปแล้ว
ผู้ได้มาผู้ได้มาแค่ไหนเราผู้ได้เจ้าเจ้าภาพตายชัก เบิ่งไปเอายูทูบเบอร์มาก่อน
เด้เบอร์ใหญ่เด้ในกระแห่งสองใหญ่อุ้ยอ้ายมึงบอกมา
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้ออะไรก็ไม่ต้องมาหุ้มให้ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยเด้อ
ใส่เจ้าสาว
เพื่อนแล้วก็ได้
โอ้
เจ้าสาวเจ้าสาวได้เพื่อนแล้วก็หาเจ้าสาวได้มานี่น่ะ
เจ้าสาวไปยุ่งแย่เลย
แต่ละมาพูดเจ้าสาว
เออ
กะซี่ใส่มันเองอีกแล้วนะ
จอกอยู่นอก
มาพูด
เจ้าหาเจ้าสาวได้มานี่เด้อ
จักจักคนนั้นเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวหรือเป็นเจ้าสาวเหรอ
มาแล้วเจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่ใส่ มาเด้อ เจ้าบ่าวอยู่ใส่บัวละ
ขับไปขับไป
มา
อ่ะมาคนนี้
มาเกิดโดนท่านเลยมา
โอ้ยผู้บ่าวเอ้ยไปแล้วบัดจักยังเลย
อันเบาเรื่องผู้สาวหัวเตอหัว
เฮ้ยเจ้าจะปากอะไรจะเลื่อยไปเลยอย่าเบาเบาเบาไปเลยแล้วมาเดือนละก็
อยากเลยสิ
เอาช่วงนั้นใส่กินเอาใส่ มาหลายคนเลยอยู่ในบอก
แค่นี้เอง แค่นี้ไป
ใส่ดีใส่ดี
ผู้ใหญ่นะนี่ผู้ยักษ์
น้อย
อ้าวนี่เด้เจ้าบ่าวหามา
หลายคนเลยหลายคน
โอ้ย
อันนี้มันสาวมา
คือกันอีกได้ขนาด
เออหาอยู่
ทุกคน
มันคือหอ
ฮะ
โอ้ยเจ้าสาวเขาว่าคนแล้วก็บ่ห้อง
มา
เอาก่อน
ยก ยก
เออเออ
เจ้าเขา
ไม่ใช่
มาเลย วันมาเลย
ไข่ในเด้อวันนี้เด้อก่อนไข่
เลยมาแล้ว
เอาผู้สาวแล้ว
เอาบ่
เออ ฝ่ายชายก่อนฝ่ายหญิง
เออ
เอาของเลยแม่น่ะ
ฝ่ายหญิงเราไปหา
เอาไปเอาเอาไหว้มาจะพอน่ะ เออ
เด้อมื้อนี้มื้อสันวันดีมื้อนี้เป็นมื้อขึ้นใหม่
แม่พ่อ
อย่าลัดกูกันยังว่ากูจะลืม อีนี่เฮ้ยเอามาแล้วเว้ยลูกเอ้ยมาแล้วขอให้เจ้าหังให้เจ้ามีให้เจ้ามีแต่สุขแต่ลาภเด้ออายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงให้ได้เมียไวไวมาเป็นบ้านเป็นเรือนจานพร
ได้เฮือนแล้ว
อ้าว
ได้เฮือนแล้วต้องหาแม่สีเรือนเด้อ
กูละตกแต่งไงนะได้เฮือนแต่ต้องได้เมียว่ะ โอ้ยเอาแต่กูลืมเบิด
ต้องการแม่สีเรือน
ไปที่ไรเราบ่ได้พูดตาย พูดนะนะ กินแล้วบ่กินแล้วบ่
มื้ออีสเตอร์เด้อทุกคนมื้อนี้ก็เด็กน้อย เก็บไข่พุ่นนะพากันแดนสอกไข่ พวกเขาม่วนหลาย พุ่นนี่
ไอ้ก้องเราโยนคือโยนแบบบ่ได้ตั้งใจมันเข่าเลยล่ะ เอาผู้โยนตั้งใจมันบ่
มันชำนาญแล้วมัน
เออ เฮ็ด ไล่เข้าไปแล้วซะ
อยู่ไสล่ะนางอันนั้น แฮปปี้อยู่ไสล่ะ โอ้นี่เด้
เอาเอ็ดบาทนึง แต่นั้นก็ต้นผู้นี้
แล่นน้ำกลหมู่แล้วบัดนี้นะบ่ไหลแล้วบัดนี้ บ่ไหลเลย หลังจากเวียกงานที่ว่าจะตักบาตรหยังเสร็จสิ้นเบิดแล้วเพิ่นก็พากันดินล้างหวานอบอุ่นเพื่อนใหม่หน่อยหนึงเนาะ
ได้มัน ตามบอกอีกคอยเงินจะได้กล้องเลย
ยังบ่
เอากองลูก
เพราะว่าเบิด
ที่ที่ที่ก็ออกเท่าไหร่ โอ้แฮปปี้โอ้
โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย